ตอน
อ่ะสบายดีป้าลุงนะลูกละ
ลุง
อืมน้องหน้าว่าใกล้สิฮอดวันเกิดเลยดีใจบ่ลูก
ไป
โอ้ดีใจเด้น้องหน้าใกล้สิฮอดวันเกิดเลยเนาะ ก็มีทางลุงอ่า ผู้ใหญ่ใจดี อยู่ฝั่งไทยได้โอนเงินมาให้น้องหน้าอีกแล้ววันนี้ มาซื้อนมได้น้องหน้า อ่ามามามาอะไรเงินดีใจบ่ลูกดีใจบ่
ใจ
ดี
ดี
พื้นบ่
คุณ
อ่ะอ่ะตบมือทำพื้นนะ อ่ะส่งจุ๊บน้ำส่งจุ๊บ
อื
โอ
ม้
ส่งจุ๊บเพลงเพลงอ่ะเพลงอ่ะเพลง
อืม
ว้าวน้ำลูกละเพลง
แข้ง
เออเพลงลุงบ่ลูกบ่
ลุง
อืมน้องหน้าเพลงลุง สบายดี พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิร์ดสุขุสุคนหรือว่าสิเป็น เอฟ ซี ฝั่งไทยเนาะฝั่งลาวต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube พ่อน้องคู่หน้าบ้านเฮาอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยโดยกลับมาพบมาพ่อกับช่อง YouTube พ่อโคนาอีกคือเก่าคือเดิมเติมพลังทุกครั้งที่พ่อโคนามาถ่ายคลิปก่อนอื่นพ่อโคนาก็ขอกราบพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้พ่อโคนาน้ำแน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยไปทางไหนลูกนะ มาสิถามน้องหน้ามื้อนี้เนาะน้องหน้ากินข้าวกับหยังลูกอยู่เฮือนมื้อนี้ฮะ
เข้า
กินกับหยังลูก
กิน
กินกับหยัง
ยิงก็
โอ้อยู่เฮือนกับแม่ครับบ่มื้อนี้นะ
แม่
โอ้แม่ไปใส่ได้ลูก บ่แม่ไปหดแตง
แจง
อืมน้องหน้าอยู่กับพ่อท่าเนาะ โอ้โดยโดย น้องหน้าเพลงแม่บ่ลูก
เพลง
เพลงเพลงเฮ็ดไปได้เพลงแม่เอาอ่ะทำท่าเพลงมา
เพลง
แม่ชื่ออย่างไรลูกแม่
ทู
ชื่อแม่หยังลูก
ทุย
แม่ แม่นวล
นวล
เอาออกก่อนนมลูกละเอาออกก่อนแม่นวล
นวล
เออพ่อเด้ค่ะพ่อหยัง จัน
จัน
พ่อจันเออป้าเด้ค่ะลูกละป้าหยัง
ว่า
ป้าสี
ที
เออป้าเพชร
เพ
เออสาวเด้ค่ะสาวหยังลูกละ สาวสิม สาวสิมว่าจะเจือด้วยสิม
ชิม
เออสาวแก้วลูกละ
แก้ว
สาวลา
อา
เออบ่าวบุญ
บุญ
อืมอ่าเอ้ยที่
ทีม
เอ้ยผง
พง
เอ้ยเพชร
เพชร
แล้ว เอ่อเอ้ยปี
บี
อืม อ่าลุงอ่าลุงอ่าลุงยังลุงกลม
กลม
อ่าสบายดีลุงเนี่ยครับคนน่ะคนน่ะหน้าหน้าหน้าในลุงน่ะ อ่าโอเค
ตอนตอน
โอ้น้องหน้า
ตอนตอน
อ่าสบายดีป้าลุงนะลูกละ
ลุง
อืมน้องหน้าว่าใกล้สิฮอดวันเกิดเลยดีใจบ่ลูก
ไป
โอ้ดีใจเด้น้องหน้าใกล้สิฮอดวันเกิดเลยเนาะ ก็มีทางลุงอ่า
อ่ะ
ผู้ใหญ่ใจดี อยู่ฝั่งไทยได้โอนเงินมาให้น้องหน้าอีกแล้ววันนี้ มาซื้อนมได้น้องหน้า อ่าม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 าถูญาติอ่ะลูกอ้ายก่อนเบิ่ง อืมบังหน้านี่เนาะ บังหน้ามาไหม บังหลาอะไรเงินดีใจบ่ลูกดีใจบ่
ใจ
ดี
ดี
พื้นบ่
คุณ
อ่ะอ่ะตบมือทำพื้นนะ อ่ะส่งจุ๊บน้ำส่งจุ๊บ
อื
โอ
ม้
ส่งจุ๊บแพงแพงอ่ะแพงอ่ะแพง
อืม
ว่าวน้ำลูกหล่ะแพง
แข้ง
เออแพงลุงบ่ลูกบ่
ลุง
อืมน้องหน้าแพงลุงพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมใกล้ๆสิฮอดวันเกิดพ่อแน่พ่อพี่น้องเอ้ยยับหม้อจ้อจั่นเข้ามาเนาะเพราะว่าวันที่สี่เดือนตุลาพ่อพี่น้องเอ้ยอีกหนึ่งเดือนเนาะ ก็ตอนนี้มื้อนี้ก็วันที่อ่า สองพ่อพี่น้องเอ้ยสองพฤศจิกบ่เดือนวันที่สามพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอโทษขออภัยพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าวันที่สาม กันยาพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ วันที่สามกันยาพ่อพี่น้องเอ้ยก็ทางพ่อคนหน้าก็ได้เว้าอ่าผิดพลาดเมื่อกี้เนาะก็บ่เป็นหยังพ่อพี่น้องเอ้ย น้องหน้าเฮ็ดหยังลูกนะ หืมดินรถนะ อืมตัวดินรถคักแท้เลยน้องหน้านี่บ่ ได้เครื่องดินลายแท้น้องหน้านี่ ฟังนะ เครื่องดินตัวคือลายแท้ลูก
ไป
อืมใช้ใช้เฮ็ดที่ใดต่อไหนต่อไหน
ต่อ
ต่อโอ้เฮ็ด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  เฮ็ดสั้นย่อเฮ็ดย่อสั้นเฮ็ดเป็นบ่ต่อสั้นนะ น้องหน้า ต่อเป็นบ่ต่อสั้น ใช้ต่อให้เบิ่งอยู่ฮะ
ต่อ
อืมเก่ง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  น้องหน้าต่อสั้นนะเว้ยน้องหน้านี่ น้องหน้าอยู่เพื่อนกินข้าวกับหยังลูกมื้อนี้
ข้าว
ข้าวกับหยัง ปลาบ่
ปลา
ปลาโอ้กินแล้วบ่
อืม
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 โดยโดยโดยพวกเราถ้าได้ไปดินทางไรบ่มื้อนี้
กิน
ไปแล้ว
ไป
ไปแล้ว ถ้าได้ไปบ่
ไป
โอ้ถ้าได้ไปเนาะ อืม อ่ะแพงแพงแพงอ่ะ
อืม
เออ แพง
อืม อืม อืม
โอ้น้องหน้านี่มาปินหน้ามาทางนี้ดีกว่ามันเดดมาทางนี้ดีกว่ามา
บิน บินบิน
แดดร้ายพ่อพี่น้องเลย
บินบินบิน
อ่ะนั่งนั่งนั่ง
บินบินบิน
โอ
บินบิน้บิน
แดดช่องลูกเนาะโอ้เจ้าแดดช่องอันนี้
บิน ดิน ดินดุนดิน ดุนดินดุน
อ้าวอันนี้ตัวนี้
ดินดุน ดิน
น้องหน้ายังบ่อยากกินปุแล้วน้องหน้านี่
ดุน ดิน
กินบ่วันนี้กะน้องหน้ากินบ่ปุ
ดินดิน
หน้าเอ้ย อืม แม่พ่อแม่อยู่ฮะ
แม่
แม่เสียงไงแม่ล่ะ แม่นวล
แอน นวล
อืมพ่อ
โอ
จัน
จัน
อืม สาว
เท้า
สาวลา
ตา
เออสาวแก้ว
แก้ว
สาวสิม
ชี
อืมป้า
ป้า
ป้าสี
ชี
ป้าเพชร
เพชร
บ่าวบุญ พ่อแม่บ่าวบุญเนาะ
บุญ
เออลูกหละละเพลงบ่ลูกหละเพลงบ่
เพลง
เพลงอะไรจุ๊บอ่ะส่งจุ๊บ อ่ะส่งจุ๊บอ่ะ เออนั่นแหละ คัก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 น้องหน้านี่เนาะ ใกล้สิฮอดวันเกิดน้องหน้าเลยเนาะน้องหน้าเนาะ น้องหน้าบ่ดื้อเด้อลูกเด้อ อืมพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็อยู่กับเพื่อนกับน้องหน้าพ่อพี่น้องเอ้ยเพื่อนกระเด็ดส่งลายพ่อพี่น้องเล็ดกับ อ่าค่ายคำแล้วเนาะแต่ว่าเลขกันมันก็ยังเก้อยู่พ่อพี่น้องเลยเนาะ ก็ยังส่งยังเงมาอยู่ น้องหน้า ไปอาบน้ำไป มื้อนี้อาบน้ำนะบ่ อาบเลย ไปเสียไปอาบ ไป มาเพลงพอก่อนเถอะลูกละมาเพลงก่อนมาเพลงก่อน บางน้องหน้าบ่เพลงบ่ได้ให้บ่ได้ให้เงินเด้ บ่ได้อยากได้บ่เงินเถอะ อ้าวไม่อยากได้บ่รถน้อย ฮะ น้องหน้าอยากได้บ่รถน้อย เออมาเพลงก่อนลูกหลานมาจูบกันหน่อย นี่ หอมแก้มหอมแก้มหอมแก้มก่อนเลยหอมแก้มก่อนดู หอมแก้มนี่หอมแก้มนี่หอมแก้มพ่อพ่อนี่หอมแก้มป้าป้า นี่ น้องหน้าอ่ะจูบ อ่ะจูบข้างนี้ จูบเลย หอมนิ่งหอมนิ่ง อืมแพงแท้นี่ไปบาทนี้ไป น้องขี้ดื้อนี่ อืมให้พี่น้องเอ้ย น้องเพิ่นนี่ก็ พุ่นน่ะ มาดินบอลลมห่มลูกหล่ะมะดินห่มห่มมะ ตอนนี้มันเด็ดนะลูกเนาะ ทุยา
ยัง
อายกมือไหว้ลูกหล่ะยกมือ
ไหว
เออแพง แพงแม่
แม่
แพงพอ
พ่อ
แพงสาว
สาว
สาวแก้ว
แก้ว
สาวสิม
จิม
สาวลา
ลา
หน้าไม้
ไม่
หน้าหน้า
หน้า
หน้าผ้า
ผ้า
เออเอ้ยผง เอ้ยเพชร
เพชร
เอ้ยที
ที่
เอ้ยล้อม
ร่ม
ไอ้นิน
นิน
เอ้ยหน้า
หน้า
เอ้ยท่า
พ่อ
เออ อ่าหน้าหน้า
หน้า
อืมคิดฮอด
ห้อย
อ่ะเพลงสะอาเพลงคิดฮอดเลยเพลง จุ๊บจุ๊บส่งจุ๊บเลยเออนั่นแหละยา
ยา
เออ ยา
ยายา
เอ้ยพลอยเอ้ยพลอยเอ้ยดิน
อิน
เอ้ยติ๋ม
ติม
คิดฮอด
ฮอด
ส่งจุ๊บอ้าวส่งจุ๊บ
จุบ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
อืม
เออนั่นแหละ อืม อุ้ย ให้ดื้อว่าดูละว่า อ่าน้องหน้าป่ะปุ๊บ่พุ่นดูละปุ๊ไปเอา โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็น้องหน้าเพิ่นก็มาแสดงความฮัก กับป้ากับลุงกับเอื้อยกับน้าสาวเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะกับพ่อกับแม่นำเนาะพ่อแม่พี่น้องก็น้องหน้านี่ก็มีความที่ อ่า ฮักพี่ฮักน้องพ่อแม่พี่น้องฮักย่านำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ทางพ่อน้องคนหน้านี่ก็ได้สอนลูกให้พี่น้องให้ฮู้จักอ่าป้าจักลุงหรือว่าจักเอื้อยจักน้องให้พี่น้องเอ้ยฮู้จักอ่าบ่อนต่ำบ่อนสูงเนาะว่า ป้าก็ว่าป้าให้ลุงก็ว่าลุงเนาะทางเอื้อยก็ว่าเอื้อยให้พี่น้องเอ้ยน้องหน้าเพิ่นก็ว่าไล่เล่าตามพ่อคนหน้าให้พี่น้องไล่เล่าตามพ่อเลยเนาะเพราะว่าเพิ่นก็เรียกอ่าชื่อเป็นคนๆให้พี่น้องเอ้ยก็คืออ่าที่พาน้องโคน่าเว้านี่ก็คือในครอบครัวญาติพี่น้องของพ่อโคน่าแหละพ่อพี่น้องเอ้ยหรือว่าทางญาติพี่น้องแม่โคน่าพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือว่าเป็นอ่าญาติพี่น้องกันเนาะ มื้อนี้ก็ได้สอนน้องโคน่าให้เอิ้นพ่อพี่น้องด้วยให้เรียกเนาะ สอนแต่เล็กแต่น้อยพ่อพี่น้องว่าพาใหญ่ขึ้นมานี่เพิ่นก็สิได้ฮู้ว่าไผเป็นไผเนาะพ่อพี่น้อง โดยก็เพราะว่าสอนลูกนี่ก็คือสอนแต่ยังน้อยๆพ่อพี่น้องเลยก็คือถ้าเพิ่นใหญ่แล้วเนาะเพิ่นก็สิได้ฮู้ว่าไผเป็นไผเนาะหรือว่าเป็นย่าบ่หรือว่าเป็นน้าสาวบ่เป็นอาวบ่พ่อพี่น้องเลยพ่อคุณน้าก็ได้เล่าให้เบิดเนาะทางป้าทางลุงทางอาวทางอาทางแล้วก็ว่าเป็นเอื้อยเป็นน้องเนาะพ่อคุณน้าก็ได้บอกอ่าน้องคุณน้าไปแล้วพ่อพี่น้องเลย อาจังใดก็ขอขอบคุญขอบคุณเนาะทาง เอฟ ซี ที่คอยติดตามชมช่องพ่อคุณน้านะตลอดเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยก็สำหรับคลิปนี้เนาะพ่อคุณน้าเว้าบ่ม่วนบ่นวนหูเนาะก็ขอโทษขออภัยใน เอฟ ซี หลายๆเนาะเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี